สำหรับการซ้อมของสาวๆในเมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่ทางสมาคมจะมีการตัดตัวนักกีฬา 14 รายชื่อนะคะ เพื่อลงลุยในสนามที่ 3 ของ VNL นี้แล้วนะคะ ก็ถือว่า สำหรับตัวผู้เล่นหลักนะคะ ก็คงจะเป็นชุดเจ็ดเซียนชุดใหม่ อย่างน้องผู้น้องแป้น น้องเตยน้องแนน น้องบุ๋มบิ๋มน้องเพียว และก็น้องบีมนะคะ และก็ในส่วนของตัวผู้เล่นสำรองใหม่ๆนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีการคัดเข้ามาเพิ่มอาจจะเป็นคนละชุดกับที่ลงสนามที่ 1 ที่ 2 นะคะ ก็ขอให้เป็นผู้เล่นใหม่ๆนะคะ ที่จะได้มีโอกาสลง ลุยในสนามบ้านเกิดของเรานะคะ ก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็ดูศักยภาพกันอีกทีนึงค่ะ และในสนามที่ 3 นี้นะคะ ทีมชาติไทยนะคะก็จะพบทั้งหมด 4 ทีมค่ะ วันที่ 27 นะคะ พบเนเธอร์แลนด์ค่ะ 29 พบตุรกีนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมพบกับญี่ปุ่นค่ะ วันที่ 2 พบกับทางบราซิลนะคะ โดยทั้งหมด 4 ทีมนะคะก็ได้มีเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว 3 ทีมนะคะ ทีมแรกก็จะเป็นบราซิลนะคะ นำโดยสาวกาบี้ค่ะ มาถึงก่อนเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็ลงฝึกซ้อมแล้วเรียบร้อย พร้อมกับทีมชาติไทยด้วยนะคะ และก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นสาวๆจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ที่เดินทางมาถึงไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็เหลืออีก1ทีมนะคะ ที่ตุรกีตอนนี้ยังฝึกซ้อมที่ ประเทศของตนเองอยู่นะคะ ก็น่าจะมีการเดินทางมาถึงอีกไม่นานนะคะ ก่อนที่จะลงในวันที่ 29 นี้ค่ะ โดย เวลาการรับชมนะคะ ก็ เวลาของประเทศไทยนะคะ เป็นเวลาดีเลย สองทุ่มครึ่งนะคะ สำหรับกองเชียร์เรานะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตาม สาวๆของเรากันด้วยนะคะ ก็ลุ้นติดขอบจอเชียร์สาวๆกัน ได้เลยค่ะ สำหรับบัตรหน้างานนะคะ ที่คู่ไทยแข่งนะคะ ตอนนี้ก็บัตรขายกันหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิด เริ่มขายกันเลยนะคะ ก็โซเอากันหมดแล้วนะคะ ส่วนคู่อื่นๆนะคะ ที่ทีมอื่นแข่ง ทีมนานาชาติแข่งก็ยังมีให้รับชม และก็สามารถเลือกซื้อเพื่อเข้าชมกันได้อยู่